สวัสดีชาวราศีกุมภ์นะคะสำหรับคลิปนี้เราจะมาติดตามสถานการณ์ความรักล้วนๆของชาวราศีกุมภ์นะคะ ในช่วงระยะ 10 วันให้หลังนี้นะวันนี้จะถึงสิ้นเดือนมิถุนายนนั่นเองนะคะมาดูซิว่า รักที่มีปัญหารักที่ทะเลาะกันนะคะ จะ เป็นแบบไหนทุกอย่างจะได้เคลียร์กันปรับความเข้าใจกันในทิศทางที่ดีขึ้นหรือเปล่าหรือว่ามันจะแย่ลงนะคะ ในช่วง 10 วันนี้เราจะได้ปรับความเข้าใจกันบ้างหรือไม่นั่นเองนะคะสำหรับการเปิดไพ่ก็เหมือนเดิมนะคะจะเป็นพลังงานโดยรวมนะคะซึ่งอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างบางกรณีไพ่สามารถที่จะสลับกันก็มีด้วยเพราะฉะนั้น กับการ ดูไพ่นะคะก็ต้องชมเพื่อเป็นแนวทางเอาไปประกอบการตัดสินใจเท่านั้นเองนะคะบางทีการดูไพ่เนี่ยอาจจะช่วยให้เราตัดสินใจอะไรได้ง่ายขึ้นหรือว่า สบายใจขึ้นได้บ้างไม่มากก็น้อยนั่นเองนะคะ ตรงนี้จะเป็นพลังงานโดยรวมนะคะก็เนาะไม่ใช่ดวงของเราคนเดียวนะคะก็ต้องตรงเป็นแค่บางส่วนเท่านั้นหรือสนใจที่จะเปิดดวงชะตาโดยตรงเลยนะคะสามารถดูดวงเป็นการส่วนตัวได้เลยนะคะแอดไลน์กันเข้ามาได้ได้ฝากไลน์ที่ใต้คลิปนั่นเองนะคะสำหรับชาวกุมของเรานะคะจะเกิดในระหว่างวันที่ 22 มกราคมถึงวันที่ 21 กุมภาพันธ์นั่นเองการแบ่งวันที่ตามแบบศาสตร์ตะวันตกนะคะเพราะฉะนั้นวันที่จะไม่ตรงกับโหราศาสตร์ไทยนะเข้าไปรับชมช่องไหนยึดตามหลักของช่องนั้นบางช่องก็แบ่งตามโหราศาสตร์ไทยนั่นเองนะคะ รับชมได้ทั้งแบบลัคนาแล้วก็แบบราศีนั่นเองนะคะก็ยังแนะนำให้ชมควบคู่กันนะเพราะว่าในบางครั้งไพ่ก็จะไปตรงกับลัคนาก็ได้หรือว่าในบางครั้งก็สามารถที่จะมาตรงกับราศีก็มีด้วยตรงนี้ไม่แน่ไม่นอนนะคะส่วนท่านที่ยังไม่ทราบลัคนาเกิดก็สามารถเข้าไป search หาใน Google ได้เลยนะคะ เข้าสู่พลังงานรวมแล้วนะคะไพ่หลักของชาวกุมภ์โอ้โหสามดาบ มันทิ่มแทงหัวใจเหลือเกินนะคะความทุกข์ความเสียใจความผิดหวัง นะคะ คือ ช้ำใจ น่าจะเป็นลักษณะที่ เหมือนกับว่าเรารู้อยู่แล้วว่าเราจะต้อง เจ็บ ในทางเดินของความรักของเราในครั้งนี้ บางสิ่งบางอย่างที่คุณ ไม่เคยรู้มาก่อน คุณก็จะได้รู้จักเขา รู้จักตัวตนของเขาก็ได้ด้วยนะคะสิ่งไหนที่คุณเคยระแวงเคยสงสัย นะคะเนี่ยเคยเขาเรียกว่ามันมีอะไรคลุมเครืออยู่ในเนี้ย สิ่งที่คุณรู้สึกมาโดยตลอดเนี่ย ในช่วง หลังจากเนี้ย10 วันนะคะความจริงจะถูกเปิดเผย เป็นความลับเป็นอะไรบางอย่างที่คุณรู้สึกว่ามันไม่ชัดเจน สถานะที่ไม่ชัดเจนด้วยนะคะคุณจะได้รู้คุณจะได้ทราบและคำตอบนั้นจะทำให้คุณ ต้องผิดหวังต้องเสียใจ เขาเรียกว่าอกหักนั่นแหละ ถึงแม้ว่าเขาจะบอกว่ารักเรานะคะจะมีไหม จะมีอยู่ว่าเขา จะบอกว่ารักเราหรือเขา ไม่อยากที่จะเลิกกับเราแต่ลักษณะมันก็ว่าเราจะรับไม่ได้ในตรงนี้นะคะ หรือยังไงไพ่สามารถที่สลับกันก็ได้ ถ้าเราแอบทำอะไรที่มัน ปิดบังเขานะคะ ถ้าเขารู้ความจริงขึ้นมาจากการโกหกจากการที่รู้สึกว่าไม่ได้จริงใจ อะไรใดๆก็แล้วแต่ที่ใครสักคนหนึ่งเป็นผู้กระทำความจริงเหล่านั้นจะถูกเปิดเผยนะคะไพ่ Judgment ใครทำอะไรเอาไว้เป็นไพ่แห่งเวรกรรมขึ้นมาเนาะ จะต้องถูกจะตัดสิน จะต้องถูกเปิดเผย ทำดีก็ได้ดี สำหรับคนที่ไม่ได้กระทำนะ สวรรค์จะบันดาล จะจัดแจงเขาเรียกว่าจัดสรรให้คุณได้รู้ความจริง คนที่ไม่ดี ก็ต้องถูกเปิดเผยขึ้นมา ด้วยจักรวาลด้วยสวรรค์อะไรใดๆก็แล้วแต่ด้วยโชคชะตาก็แล้วแต่นะคะ จะให้เราได้รู้ คนนี้ทำอะไรกับเราบ้างลับหลัง บางท่านก็เกิดขึ้นแล้วนะคะ บางท่านก็ ถ้ายังไม่รู้เนี่ยก็จะได้รู้ เหมือนกับว่า เราอยู่ตรงนี้ไม่ได้แล้วเราจำใจที่ต้องเดินจากไป นะคะ กับไพ่ใบนี้นะ เสียใจนะเสียใจช้ำใจแต่เราต้องจากด้วยเราไม่สามารถที่จะอยู่ตรงนี้ได้อีกแล้ว มันมีแต่ปัญหามีแต่อุปสรรคมีแต่ความช้ำใจแล้วก็รับไม่ได้ในสิ่งที่เขา ทำกับเราในสิ่งที่เขาหลอกลวงเรานะคะอยู่ไปก็เหมือนกับว่ามันไม่สามารถที่จะพัฒนาไปได้ต่ออีกแล้วนะคะมีสีดาบเกิดขึ้นมันต้องหยุดอยู่เพียงเท่านี้ ถ้าเราทำงานด้วยกันอย่างเงี้ยอันนี้จะเป็นความอึดอัดความเครียดที่แบบเขาเรียกว่าเป็นความตึงเครียดจะต้อง เจอกันด้วยเรื่องงานเรื่องความรับผิดชอบกันอยู่ แต่ถ้าเป็นครอบครัวกันแล้วเนี่ยนะคะ ไม่สามารถที่จะ อยากไปแค่ไหนก็ไปไม่ได้ เพราะว่าเรื่องความรับผิดชอบของเราที่จะต้องทำหน้าที่เป็นพ่อเป็นแม่หรือว่าเป็น อะไรใดๆก็แล้วแต่คือเรายังมีความรับผิดชอบตรงนี้ร่วมกันอยู่ อาจจะทำธุรกิจร่วมกันในบางท่านบางท่านก็เป็นพ่อเป็นแม่กันแล้วก็จะต้องทำหน้าที่ของเราต่อไปซึ่งไพ่ The Devil นะคะยังไม่ขาดกันไม่ได้มันจะต้องคลุมเครือกันต่อไปแต่ในเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยนะคะในเรื่องของความรู้สึกเนี่ยมัน ไม่ใช่แล้ว นะคะ เสียความรู้สึกหนักมากเสียใจหนักมาก แล้วก็ไพ่ถ้วยไม่ขึ้นเลย เรื่องความรู้สึกไปต่อไม่ได้ แต่เรื่องอื่นยังจะต้องไปต่อ ความรับผิดชอบหน้าที่ ที่จะต้องดำเนินต่อไป นะคะ เสียใจผิดหวังก็ต้องอดทนอดกลั้นเอาไว้ นิ่งเอาไว้ นะ บางท่านก็จะมีเรื่องเงินด้วยนะคะ ที่เข้ามาเป็นปัญหา โอ้ยเนาะ ชาวกุมเปิดมานี่ก็ ออกแนวแบบ เก็บกดเนาะ ผิดหวังมาก เสียใจมากกับความจริงที่เราได้รู้ แต่ยังไงเสีย ชาวกุมนะคะ คุณก็เป็นคนที่มีความคิดความอ่านที่ดี มีเหตุแล้วก็มีผลอยู่ในนี้นะคะ เราถึงแม้ว่าจะเสียใจสักแค่ไหนก็ตาม แต่เรายังมีหน้าที่ต้องรับผิดชอบ เราจะทำหน้าที่ของเรา ทำงานของเราให้มันดีที่สุด เข้มแข็งนะคะ คุณยังเข้มแข็งอยู่ คุณยังไหว เจ็บแค่ไหนเราต้องสู้ เราต้องดำเนินต่อไป มาขอเปิดขยายพลังงานนี้นะคะ อาจจะไม่เกิดขึ้นกับทุกท่านนะ อันนี้เป็นแค่บางท่านเท่านั้น แต่ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนี้นะคะ เขาเรียกว่า เป็นคู่กัน แต่เป็นคู่กรรมคู่เวรซะงั้น ที่ต้องมาชดใช้กัน คู่กรรมของเรานะคะ เนี่ยไง ถึงว่ามีปัญหากันมากแค่ไหน ถูกทำร้ายจิตใจ ถูกทำร้ายความรู้สึก แต่มันมักจะมีเหตุผลบางประการที่ทำให้เรานั้นไม่สามารถที่จะออกไปจากตรงนี้ได้ ทะเลาะกันแค่ไหนก็ตามนะคะ มีปัญหาคือแบบ ถึงแม้ว่าจะหมดรักกันแล้วก็ตามในบางท่าน แต่ไม่สามารถที่จะออกจากกันได้ คู่กรรมชัดๆเลยนะคะ คนนี้เป็นคู่คุณนะ แต่เป็นคู่ที่ต้องมาชดใช้ให้แก่กันนะคะ เราอาจจะเคยทำอะไรเขาเอาไว้มาตั้งแต่อดีตชาติก็ได้ ภพชาตินี้ก็เลยตามมาเอาคืนกันอะไรอย่างนี้ก็เป็นไปได้ด้วยนะคะ การชดใช้กรรมในเรื่องของความรักนะ ชาวราศีกุมสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ เดี๋ยวจะเปิดไพ่ความคิดความรู้สึกของเขาที่มีต่อชาวราศีกุมให้นะคะ ว่าเขารักเราหรือเปล่า เขายังอยากที่จะไปต่อไหม หรือว่ายังอยากที่จะปรับความเข้าใจกันในวันใดวันหนึ่งไหมนะคะ ไม่ว่าจะพยายามคุยกันแค่ไหนก็ไม่เข้าใจกันอยู่ดี ไม่ลงรอยกันอยู่ดีนะคะ เพราะความรู้สึกคนถ้ามันเสียไปถ้ามันพังไปเนี่ยมันจะเอากลับมายากนะคะความไว้ใจมันก็ไม่เหลือแล้วอ่ะ มีแต่การที่เราจะ ชาวราศีกุมเหมือนกับว่าคุณจะพยายามเดินหน้าพยายาม move on นะคะในความรู้สึกนะเราจะทิ้งความรู้สึกตรงนี้ให้ได้ส่วนเรื่องงานหรือว่าเรื่องความรับผิดชอบ โอเคตรงเนี้ยฉันจะทำหน้าที่ของฉันให้เต็มที่ โดยที่ไม่มีเธอก็ได้ นะเข้มแข็งนะชาวราศีกุม ก็ถือว่าเนาะ ก็ดีนะ รู้หน้าที่ตัวเองรู้ความรับผิดชอบตัวเอง ไพ่ขึ้นมาทางฝั่งเขานะคะเหมือนกับว่ามันเป็นช่วงหนึ่ง เท่านั้น นะคะไพ่ก็อยู่ในช่วงระยะ10วันเท่านั้นนะคะกับสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้น ช่วงนี้เราอาจจะตึงเครียดกันหน่อยนะคะเสียความรู้สึกหน่อย แต่ดูเหมือนลักษณะกับ ทางฝั่งเขาเนี่ย ก็ ยังไม่อยากที่จะเสียเราไป ถึงแม้ในบางกรณีนะเขาอาจจะยังเจ้าชู้อยู่ก็ได้หรือว่ายังโกรธอยู่ก็ได้ แต่อีกใจหนึ่งนะคะเขาก็ยังอยากที่จะให้กลับมา ปรับความเข้าใจกันกลับมาเคลียร์กันนะคะในบางท่านเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือยังไง นะคะ จะเป็นความพัวพันกับคนเก่าๆหนึ่งกรณีนะเป็นความพัวพันกับคนเก่าคนรักเก่าของเขาที่แอบคุยกันไหมแอบติดต่อกันไหมแล้วพอเราจับได้นะคะเราก็เสียความรู้สึกแล้วเราก็เหมือนกับว่าอยากจะที่จะทิ้งเขาไปไม่อยากคุยด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะเรารับไม่ได้กับสิ่งนี้ ในบางท่านก็มีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยนะแล้วแต่สถานการณ์ของใครของมันนะคะ พ่อแม่ก็ได้ผู้ใหญ่ก็ได้ที่ไม่ได้สนับสนุนในความรักของเราในครั้งนี้ถ้าเขาจับได้ว่าเราคบกันเนี่ยก็เป็นปัญหาอยู่นะคะเขาจะขัดขวางเหมือนกับว่ามีพ่อแม่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ไม่ชอบหรือเปล่านะคะแต่เราก็แอบคบกันไงจะเป็นในลักษณะนี้ แล้วทีนี้ก็คือถูกจับได้นะคะ จะมีการทะเลาะกันกับผู้ใหญ่ด้วยนะคะ สำหรับในบางท่านเนาะ เดี๋ยวจะเปิดให้กับท่านที่มี ปัญหากับคนรักเก่าของใครสักคนหนึ่งที่มาทำให้ความรักของเราต้องร้าวฉานนะคะ จะยังไงเขาคิดยังไงบ้าง เขาจะกลับมาคืนดีกันหรือว่ากลับมาคบกันยังไงอะไรยังไงไหมถึงยังคุยกันอยู่นะคะ ไม่สามารถที่จะกลับไปรีเทิร์นได้นะ คือถามว่าใจมีไหมมีคนรักเก่าของใครสักคนหนึ่งเนี่ยอาจจะเป็นของแฟนเก่าเราหรือว่า คนเก่าของใครที่ยังมีใจอยู่ ก็เลยเหมือนกับว่ายังมีการทักหากันคุยกัน นะคะ น่าจะมีการบอกว่าคิดถึงกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อยากกลับมา จะมีคนรักเก่าของใครที่อยากที่จะมาทวงของของเขาคืน ทวงคนของเขาคืน เหมือนจะเป็นอย่างนั้น เขาก็พยายามของเขาอยู่นะ ที่จะเอาแฟนเรากลับคืนหรือเปล่า หรือยังไง อันนี้ก็บอกไม่ได้นะคะ อาจจะเป็นเราที่เป็นผู้กระทำ <laughs> หรือเป็นผู้ถูกกระทำก็ได้ ไม่ยอม ไม่ยอมเลย จะยังไงต่อนะคะ สำหรับเขาเนาะ ที่คิดกับเราเป็นยังไงบ้าง ยังอยากที่จะเป็นเหมือนเดิมอยู่ แต่ในช่วงนี้นะคะ อาจจะยังไม่ใช่ 10 วันเนี้ย อาจจะยังไม่ใช่ช่วงจังหวะโอกาสที่ดีที่เราจะเคลียร์กันนะคะ เหมือนกับพูดไปก็ไม่รู้เรื่องนะ พูดไปก็ไม่เข้าใจกันอยู่ดี เพราะว่ามันเป็นอารมณ์โกรธ อารมณ์เสียความรู้สึกนะคะ ก็เลยจะต้องปล่อยไปสักระยะหนึ่งก่อน เอาไว้ให้อารมณ์เบาขึ้นนะคะ ค่อยกลับมาอธิบาย เขายังอยากที่จะอธิบายในส่วนของเขาอยู่นะคะ แต่เขาขอเวลาสักระยะหนึ่ง เขาอาจจะรู้อารมณ์เราก็ได้ว่าตอนนี้รับไม่ได้ก็มีด้วย หรือว่ามันเสียความรู้สึก มันไม่สามารถที่จะรับฟังอะไรได้อีกนะคะ เนี่ยแหละโอกาสที่เขาจะกลับมามีนะ ชาวราศีกุมคุณมีโอกาสที่จะได้เคลียร์กันปรับความเข้าใจกันในช่วงถัดไปนะคะ ซึ่งไม่ใช่ 10 วันนี้ 10 วันนี้อยู่ในช่วงของการที่คลุมเครือกันทะเลาะกัน แล้วก็จะต้องหยุดนิ่งให้เวลาเยียวยาจิตใจกันไปก่อนนะคะ ซึ่งเขาก็จะเหมือนยังไม่ยอมทิ้งเราด้วยอ่ะ เหมือนรอจังหวะโอกาสที่จะเข้ามาคุยกับเรานะคะ รอจังหวะโอกาสที่จะอธิบายกับเราด้วยเหมือนกัน คนคนนี้เขาก็รู้สึกว่า เขารู้สึกกับเราเนี่ยเหมือนกับว่าเป็นคนในครอบครัวเขานะ เราอาจจะอยู่ด้วยกันแล้ว หรือว่าไปรู้จักญาติแล้วก็ได้ รู้จักครอบครัวเราแล้วก็ได้ เขาก็เลยรู้สึกว่าเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับครอบครัวแล้ว ถึงแม้ในบางท่านเนี่ยอาจจะเป็นลักษณะที่ผู้ใหญ่ไม่ชอบ แต่เขาก็เหมือนกับจะพยายามเข้าหาทางผู้ใหญ่ให้ได้เหมือนกันนะคะ ท่านที่เป็นคู่รักใหม่เป็นยังไงบ้างนะคะ ออกแนวช้ำๆ ออกแนวเสียใจนะคะ กับรักซ้อน ต้องเป็นรักซ้อนนะ เพราะในส่วนนี้เขาก็มีคุยกับอีกคนหนึ่งอยู่นะคะ แล้วเราจับได้อย่างเงี้ย เราก็เสียความรู้สึก เราก็เหมือนกับว่าไม่อยากที่จะไปต่อนะคะ ไม่อยากที่จะไปต่อเลย ไม่อยากอยู่ในวงจรของรักซ้อนนะคะ เราเหมือนกับว่าพยายามที่จะเฟดตัวออกมาไหม ชาวราศีกุมเรา ถึงขั้นเขาเรียกว่านอนไม่หลับกับพลังงานนี้นะคะ เครียดมากเลย แต่เราก็เป็นคนที่รักศักดิ์ศรีรักตัวเองนะคะ เราเหมือนกับว่า ถ้ารู้อย่างนี้แล้ว เราก็พยายามที่จะบล็อกเขา เราเป็นฝ่ายบล็อกนะ บล็อกเขากันเขาไม่ให้เขาเข้ามา ทำร้ายความรู้สึกเราอีก พอจบดีกว่านะคะ คุณจะเป็นอย่างนั้น คุณจะเป็นฝ่ายบล็อกเขาเนาะ ถ้าในกรณีนี้ ถ้าความจริงที่เขามีคนอื่นคุยหรือว่า อะไรใดๆก็แล้วแต่บล็อกทั้งๆที่ยังรักอยู่เนี่ยแหละ และเขาก็รู้สึกกับเรานะ เขาก็รักเรานะ แต่มันก็เนาะ ก็เป็นความรักที่ไม่ได้มีแค่เราคนเดียวไงนะคะ มันออกแนวเข้าข้างตัวเองกันไปหรือเปล่า จริง ยังไงก็คลุมเครือ ยังไงก็ ไม่ได้มีแค่เราคนเดียว ยังไม่มีไพ่เลิกนะคะ จะมีไพ่แห่งการที่เขาเรียกว่า รอสักระยะหนึ่ง นะคะ ให้ตั้งสติกันก่อน ให้หายโกรธ ให้อารมณ์เย็นลงก่อนแล้ว จะมีการกลับมาอธิบาย กลับมาเคลียร์กันอยู่ ซึ่งอยู่ที่ชาวราศีกุมว่าจะยังไงต่อ จะให้โอกาส จะให้อภัย จะรับได้อีกหรือไม่นั่นเองนะคะ เป็นการตัดสินใจของเราเองนะ เพราะว่าการเปิดไพ่เนี่ยก็จะเป็นแนวทางเท่านั้นเองนะคะ เนาะก็ ประมาณนี้นะคะ กับเรื่องราวความรักของชาวราศีกุมภ์นะคะ ก็ชมเพื่อเป็นแนวทาง เป็นไกด์ไลน์เท่านั้นเอง ส่วนท่านใดที่อยากจะดูดวงเป็นการส่วนตัว สามารถแอดไลน์กันเข้ามาดูดวงเป็นการส่วนตัวได้เลยนะคะ จะได้รู้แนวทางที่จะไป แนวทางที่จะเป็นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินนะคะ ทำอะไรถึงจะเฮงจะดีจะปัง หรือว่าอะไรที่จะส่งผลเสียในดวงชะตาเราจะได้ระวังเป็นพิเศษ ก็จะสามารถรู้แนวทางเดินของชีวิตของเราได้นะคะ การดูดวงคือการที่จะเขาเรียกว่าเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต จะได้เดินทางได้อย่างถูกต้องนะคะ ก็ประมาณนี้ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ